สวัสดีจนถึงพบเจอกัน ช่วงหัวค่ำ บรรยากาศดี วันอาทิตย์วันที่ 18 พฤษภาคม 2568 ครับ ก็ผมถ่ายรถไฟฟ้า BTS ปกติทุกวันบ่อยหลายครั้ง ประจำมากที่สถานีสะพานตากสินครับ ก็วันผมว่าได้ถ่ายรถไฟฟ้า BTS หลายวันครับก็นานๆผมถ่ายรถไฟฟ้า BTS ปกติทุกวันบ่อยหลายครั้งประจำมากที่สถานีสะพานตากสินครับ EMU V1 หมายเลข1847ครับที่เหมือนไปโฆษณาใหม่ครับ ก็ ใช่ว่าเหมือนไปโฆษณาใหม่ครับ ก็ที่ ติดตั้งแต่ เกือบนานแล้วครับ นี่รุ่น EMU V1 ครับ หมายเลข1847ครับเปลี่ยนให้โฆษณาใหม่ครับ การ ออกจากสถานี สะพานตากสินครับ กำลังเข้า หลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็ ตอนนี้ช่วง คนเยอะครับ ตรงนี้วันอาทิตย์ครับ ช่วงหัวค่ำคนเยอะครับ ไปแล้ว EMU V1 V1 กัน V2 ครับ V1 หมายเลข1940ครับ โรงเรียนแน่ใหม่ครับ ก็คนเยอะครับก็โรงเรียนเปิดแล้วครับเปิดเทอมแล้วครับตั้งแต่ วันศุกร์ครับ ก็วันนี้ ก็โรงเรียนเปิดแล้วครับ ก็เด็ก ไปโรงเรียนครับก็ ในวันจันทร์ถึงศุกร์หน้าคนเยอะๆครับ ก็เด็กนักเรียน ขึ้นรถไฟฟ้า BTS เป็นจำพักก็ไปโรงเรียนครับ ขึ้นรถไฟฟ้า BTS ที่นี่ครับ ก็วันนี้วันจันทร์ถึงศุกร์ครับตั้งแต่เช้ากลางวันก็ บ่าย 3 โมงแล้วก็หัวค่ำ ทุกวันเลยครับ ก็คนเยอะครับแต่วันเสาร์อาทิตย์แต่เยอะมากเลยครับ มีคนต่างชาติด้วยครับ กำลังตีโค้งครับ EMU-B3 ก็เดี๋ยววันที่ 20นะครับก็ ไปใช้บริการ ดีครับก็รถไฟฟ้าสาย สีชมพู MRT ครับ ก็ ใช้บริการ สองสถานีครับก็เชื่อมสองสถานีครับสถานีแคทเมืองทองธานีก็ ทะเล เมืองทองธานีครับ ก็มาขึ้นรถใช้บริการฟรีครับ EMU-B3 หมายเลข 1898ครับ โปรไฟล์โฆษณาใหม่ครับ ก็ใช้บริการฟรีครับ ถึงวันที่ 20ถึงวันที่ 17 มิถุนายนครับ ก็ขึ้น รถไฟฟ้า M มา พอครับขึ้นรถไฟฟ้าสายสีชมพู MRT ครับ ก็เปิด2สถานีครับ กำลัง เข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ มาแล้ว
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
EMU-B1
Attention please. The next train is for National Stadium.
V1 กับ V2 ครับ แต่ 2วิ่งครับ
Passengers please queue up in the green zone.
V2 หมายเลข 1949ครับนี่มาใกล้ป้ายโฆษณาใหม่ครับ ก็ เหมือนป้ายโฆษณาใหม่เลยครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ
แต่ข้างใน ป้ายโฆษณาเหมือนเดิมอยู่ครับ ก็ ติดตั้งแต่เกือบนานแล้ว ครับ
Attention please. This train is for National Stadium.
ก็ไม่กี่วันเองครับ ก็ติดป้ายโฆษณาใหม่ครับ เหมือนไทยเหมือนภาพยนตร์ครับ แล้ว ไปโฆษณาใหม่ครับ ถ้าจะรู้เรื่องอะไรไม่รู้เหมือนกัน ก็เหยื่อวันเอง ใกล้เปิดแล้วครับ ส่วนนั้นเปิดอยู่ครับก็เปิดตั้งแต่ วันศุกร์แล้วครับ กำลังตีโค้งครับ
Attention please.
E
The next train is for Klong Passengers
M U V1
queue up in the yellow.
V1 กับ V2 ครับ แต่สองรุ่นครับ V1 หมายเลข1845ครับที่เหมือนไปโฆษณาใหม่ครับ
รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการ
ก็ แต่ จะไม่ 2-3 วันทีครับ ก็ติดไปโฆษณาใหม่ครับ มีขึ้นลงด้วยครับ ประตูเปิดเข้าออก แต่ใกล้คนเยอะครับ ก็มีคนต่างชาติครับ ที่เหมือนไปโฆษณาใหม่ครับ มีไปโฆษณาใหม่ครับ ตั้งแต่เกือบนานแล้วครับ กาลาเข้าดีข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็รถไฟฟ้า สายสีชมพู MRT ก็เปิดใช้บริการ ฟรีครับ ก็ เสร็จแล้วครับ แต่สองสถานีครับได้แก่ สถานี แคททองธานี แล้วก็ ทะเลเมืองทองธานีครับ ก็เชื่อม รถไฟฟ้าขยายครับ
เข้าแถวรอบริเวณที่
E M U
Attention please. The next train is for National Stadium.
V1 V1 กับ V2 ครับ
Passengers please queue up in the green zone.
V1 หมายเลข1944ครับจำได้ โดยตอนนี้ผู้โดยสารใกล้เยอะครับมีคนต่างชาติครับ วันนี้วันอาทิตย์ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ก็คนที่โรงเรียนเปิดนะครับ คนนี้ใกล้เยอะครับวันนี้วันจันทร์ศุกร์ครับ แต่วันเสาร์อาทิตย์แต่เยอะเท่าไหร่ แต่วันเสาร์เยอะครับ กำลังตีโค้งครับ ก็ผมเพิ่งทำผมมาครับ ก็ไป ใส่เอกสารที่สำนักงานเก็บขยะครับ
Attention please.
E
The next train is for Klong Passengers please queue up in the yellow zone.
M U J 1 1116ครับที่เหมือนไปโฆษณาใหม่ครับ ละครข้ามฟ้าเคียงเธอครับ ที่น่าดูหน้า
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางบางหว้า
ละครเรื่อง ข้าม ฟ้า เคียงเธอครับ
Attention please. This train is for บางหว้า
ที่ละครใหม่ครับ ที่ช่อง วัน31ครับแต่ละครใหม่ครับ ที่ไปโฆษณาใหม่ครับ ออกแล้ว น่าดูว่าก็ ละครเรื่องข้ามฟ้า เคียงเธอครับ ที่น่าดูว่าช่องวัน31ครับ กำลังเข้าหลีกข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ ก็วันนี้ ทุ่มครึ่งครับ ทุ่มครึ่งมาแล้วครับ
จะเดินทางไปพร้อมกับรถขบวนนี้ กรุณาเข้าแถวรอบริเวณพื้นที่สีเขียว
E M U K1
Attention please. The next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1125ครับนี่เหมือนป้ายโฆษณาใหม่ครับ แต่หนังเรื่องอะไรไม่รู้ครับ ก็ ผมถ่ายมาแล้วครับก็เหมือนไปโฆษณาใหม่ครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please.
ที่เหมือน ป้ายโฆษณา
This train is for National Stadium.
ใหม่ว่า ที่เครื่องบินครับ ต่อแรกครับ ที่ไปโฆษณาใหม่ครับ มาแล้ว กำลังตีโค้งครับ
Attention please.
E
The next train is for Bang Wa.
M U K1
Passengers please queue up in the purple zone.
1146ครับ ไปข้างหน้าไม่เริ่มอยู่
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทาง
ก็ แต่ สนใจในเรื่องนี้อาจแต่เยอะหน่อยครับ
Attention this train is for
ในข้างในใกล้เยอะครับเยอะแน่น นะครับ ตกใจ กำลังเข้าข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
กรุณาเข้าแถวรอบริเวณ
นี่เองดูจิต เด เด
Attention, the next train is for National Stadium. Passengers please queue up in the green zone.
1135ครับ ที่เหมือนไปคือหน้าใหม่ครับ ไปนายยาสีฟันครับ ดูข้างล่าง
ผู้โดยสารโปรดทราบรถไฟฟ้าขบวนนี้จะให้บริการไปสถานีปลายทางสนามกีฬาแห่งชาติ Attention please. This train is for National Stadium.
ผู้โดยสารวิ่งขึ้นรถครับ ก็เลย เดี๋ยวขอให้นานก่อนครับ เข้าออกในชานชาลาที่3ครับ กำลังตีโค้งครับ ก็อย่าขอให้นานก่อนครับ ดูช่องได้ครับ ช่องสถานี BTS สะพานตากสินกับวุฒิการครับผมก็ก่อนสวัสดีครับ